ตัดออกคือเฮาตัดข้าวนี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าตัดให้จำจากโคนเพิ่นขึ้นมาเนี่ย ให้เหลืออยู่ประมาณสักคืบหนึ่งนี่ค่ะพี่น้อง เพื่อให้ยอดเขาแตกเขาป่งออกมาอีกเนาะค่ะ สาวยูตัดออกแล้วก็จะบำรุงเพิ่นโดยการใส่ปุ๋ยขี้งัวเฮานี่แหละค่ะ ปุ๋ยคอกเฮานี่เนาะ แล้วก็เปิดน้ำใส่ค่ะ ที่สาวยูเอามาเนี่ยว่าได้พันธุ์มาจากไส ลงไปห้วยแล้วไปพ้อผักหนาม แม่ก็มักกิน สาวยูก็มักกินเนาะค่ะ ลวกกินกับป่นกับแจ่วซี้นะค่ะพี่น้อง ก็เลยว่า เอ้า ถ้าเฮาเอามาปลูกอยู่นาเฮาเนี่ย เฮาจั่งบ่ได้ลงไปหาเก็บยาก เฮามีอยู่ในสวนของเฮาเก็บกินง่ายๆเนี่ย น่าจะง่าย สาวยูก็เลยเอามาได้ เอาเหง้าใหญ่เพิ่นนี่ล่ะค่ะมา เอามาเสียบเสียบเสียบไว้บาดนี้ เขาก็จะแตกยอดด้วยกัน ถ้าเหง้าแก่เขา เขาก็จะ เวลาเฮาตัดเนี่ย เหง้าแก่อะ เขาก็จะแตกขึ้นนำข้าง ถ้าเฮาบ่ตัดเนี่ย เขาก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่ เอามาลวกกิน เดี๋ยวสาวยูจะเฮ็ดป่นปลา แล้วก็ลวกกินกับป่นปลาค่ะ ถ้าเฮาตัดออกก็จะเป็นแบบนี้ เขาก็จะแตกขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปผักหนามเนาะค่ะ สาวยูก็ขอฝากแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ฝากติดตามเบิ่งคลิปให้สาวยูแหน่ <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวยูสิพาพี่น้องมาเบิ่งไฮ่นา ไฮ่นาของสาวยู ไฮ่นาน้อยๆค่ะพี่น้อง <laughs> เป็นไฮ่นาป่าผักหนามของสาวยูเนาะค่ะ ไฮ่นาน้อยผักหนาม มื้อนี้สาวยูสิพาพี่น้องมาเบิ่ง สาวยูเก็บดอกมันออกนี่ค่ะ ได้กำใหญ่หนึ่งเนาะค่ะ เก็บบ่เบิดดอกค่ะพี่น้อง มันฮก ใบแก่มันหลาย สาวยูเปิดเก็บบ่ไหว สาวยูจะให้บ่าวต้อมตัดผักหนามให้ค่ะ ตัดออกคือเฮาตัดข้าวนี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าตัดให้จำจากโคนเพิ่นขึ้นมาเนี่ย ให้ห่าง ให้ตัดแล้วเนี่ย ให้เหลืออยู่ประมาณสักคืบหนึ่งนี่ค่ะพี่น้อง บ่ให้จำแฮงนะค่ะ เพื่อให้ยอดเขาแตกเขาป่งออกมาอีกเนาะค่ะ ตัดเพื่อหยัง ตัดเพื่อว่าเฮาจะได้เก็บง่ายๆ แล้วก็ตัดแล้วเขาจะแตกยอดได้หลายกว่าที่เขาฮกๆอยู่ด้านหลังสาวยูนี่ค่ะ แล้วก็เก็บง่ายนำ เพราะว่าผักหนามเนี่ยก็สมชื่อเนาะค่ะ เขาจะเป็นหนามนำลำต้นนำใบเบิดเลย คือจั่งเสียสาวยูเก็บก็จะเก็บยากแน่เนาะค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วผักหนามพันธุ์เนี่ย เขาจะลำใหญ่กว่านี้ค่ะ ลำอวบกว่านี้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าเนี่ย มันฮกแฮง สาวยูเปิดเก็บแล้ว มันเก็บได้บ่ ลำมันได้บ่ยาวนะค่ะ เพราะว่ามันฮกแฮง มันมีแต่หนามเนาะค่ะ สาวยูก็จะเก็บได้แค่ยอดๆมัน แล้วก็สาวยูตัดออกแล้วก็จะบำรุงเพิ่นโดยการใส่ปุ๋ยขี้งัวเฮานี่แหละค่ะ ปุ๋ยคอกเฮานี่เนาะ แล้วก็เปิดน้ำใส่ค่ะ เดี๋ยวมันก็จะงามขึ้นกว่านี้ค่ะพี่น้อง แล้ววิธีการปลูกเนี่ย ปลูกยากบ่ มีคนถามมาค่ะ ปลูกบ่ยากเลยค่ะ ผักหนามเนี่ย เขาขยายพันธุ์โดยการใส่ไหลค่ะ เขาเป็นไหลออกคือไหลบัวเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง ไปนำไหล เขาก็จะเกิดขึ้นนำฮากไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ที่สาวยูเอามาเนี่ยว่าได้พันธุ์มาจากไส สาวยูได้มาจากห้วย สาวยูไปห้วยเนาะค่ะ เพราะว่านาสาวยูติดห้วย ลงไปห้วยแล้วไปพ้อผักหนาม ก็เลยว่า อุ๊ย อยู่ในห้วยคืองามแท้ แม่ก็มักกิน สาวยูก็มักกินเนาะค่ะ ลวกกินกับป่นกับแจ่วซี้นะค่ะพี่น้อง ก็เลยว่า เอ้า ถ้าเฮาเอามาปลูกอยู่นาเฮาเนี่ย เฮาจั่งบ่ได้ลงไปหาเก็บยาก เฮามีอยู่ในสวนของเฮาเก็บกินง่ายๆเนี่ย น่าจะง่าย สาวยูก็เลยเอามาได้ประมาณ 10 เหง้านี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็เอามาปลูก เอาเหง้าเพิ่นมา เอาเหง้าใหญ่เพิ่นนี่ล่ะค่ะมา เอามาเสียบเสียบเสียบไว้บาดนี้ เขาก็จะแตกยอดด้วยการเป็นไหลคือไหลบัว เขาก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ว่าเวลาที่เฮาเอามาปลูกเนี่ย เวลาที่เฮาเอามาปลูกเนี่ย เฮาก็เอาเหง้าเขามานี่ล่ะค่ะ เอาเหง้าน้อย เหง้าเพิ่งขึ้น คือบัวเฮานี่ค่ะ มาเสียบเสียบเสียบ แล้วเขาก็จะขยายของเขาไปเอง แล้วถ้าเหง้าแก่เขา เขาก็จะ เวลาเฮาตัดเนี่ย เหง้าแก่อะ เขาก็จะแตกขึ้นนำข้างคือกันค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ตัดเนี่ย เขาก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เหง้าแม่เหง้าแก่เขาอะค่ะ สูงขึ้นแล้วมันก็จะรกขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยต้องตัดออก พอตัดออกแล้วเฮาก็จะเก็บง่าย ดูแลง่ายนำ แล้วก็มันเป็นตาเบิ่งนำเนาะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ตัดนี่มันก็จะรกคือด้านหลังสาวยู แล้วก็เก็บกินยากนำล่ะค่ะ วิธีดูแลผักหนามก็บ่ได้ยากค่ะ เฮาก็แค่ใส่ปุ๋ย ใส่ฝุ่น ปุ๋ยคอกเฮาเนี่ยค่ะ แล้วก็เขาต้องการน้ำซะส่วนใหญ่ผักพวกนี้เนาะค่ะ เฮาก็จะต้องเปิดน้ำให้เขา ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้ ที่สาวยูเฮ็ดแบบนี้ เพราะว่าจะได้กักเก็บน้ำขังน้ำให้เพิ่นนำล่ะค่ะ เพราะว่าผักหนามเพิ่นมักน้ำ ถ้าบ่มีน้ำเนี่ยยอดเพิ่นก็จะยอดน้อยคือจั่งแบบนี้ล่ะค่ะ อันนี้ยอดเขาจะต้องใหญ่กว่านี้เด้อค่ะพี่น้อง แต่เดี๋ยวสาวยูจะบำรุงเพิ่นให้มันยอดใหญ่กว่านี้ มีน้ำขัง แล้วก็ใส่ปุ๋ยให้เพิ่น ยอดเพิ่นก็จะใหญ่จะอวบกว่านี้นะค่ะ ก็เดี๋ยวสาวยูจะให้บ่าวต้อมเนี่ย ใส่เครื่องตัดหญ้าตัดให้เลยค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะว่าบ่าวต้อมตัดแบบใด แล้วพื้นที่ที่ว่างทางด้านหลังสาวยูเนี่ย พื้นที่ที่ว่างด้านข้างที่บ่าวต้อมเพิ่นขุดขึ้นป้านเป็นคันขึ้นเนาะค่ะ แล้วมันว่าง ที่แรกสาวยูว่าจะบ่ขยายออกมาอีกดอกค่ะ บ่าวต้อมเพิ่นว่าขยายเสียบซะ เพราะว่าสาวยูว่าเดี๋ยวไหลเพิ่นก็จะออกมาเองนะคะ แต่ว่าบ่าวต้อมเพิ่นว่ามันช้า เพิ่นว่ามันเบิ่งบ่เต็ม เพิ่นว่า เพิ่นก็จะให้สาวยูเนี่ย เพิ่นก็จะย้อนออกมานะคะ เป็นเงาๆ ย้อนออกมาให้สาวยูเอามาดำมาเสียบ เดี๋ยวเปิดน้ำใส่อีกเทื่อนึง แล้วก็จะดำจะเสียบใส่ แล้วก็จะเอาปุ๋ยคอกมาใส่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะ ให้บ่าวต้อมเพิ่นตัดเนาะค่ะ นี่ เอามาลวกกิน เดี๋ยวสาวยูจะเฮ็ดป่นปลา แล้วก็ลวกกินกับป่นปลาค่ะ ค่ะ บ่าวต้อมก็ได้ตัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เตียนเบิดแล้ว สั้นเบิดแล้ว ที่สาวยูถืออยู่นี่ คืออีหยังเนาะค่ะ คือหน่อเพิ่น ที่สาวยูว่าตัดออกแล้วมันจะแตกออกนำข้อตาเพิ่นนี่ค่ะ ตัวนี้มาเบิ่งเลยค่ะ เบิ่งใกล้ๆ เห็นบ่เนาะพี่น้อง สาวยูบ่ทันให้บ่าวต้อมตัดเด้อค่ะ ต้นนี้ สาวยูจะมาให้เบิ่งให้เห็นภาพเนาะค่ะ ต้นแม่เพิ่น คันเขาถิ่มไว้โดนๆแล้ว ถ้าเฮาบ่ตัดแต่งเพิ่นก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เขาจะสูงใหญ่เหี่ยวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะค่ะ เฮาต้องตัดออก ตัดออกก็คือให้ห่างจากโคนต้นเนี่ยค่ะ ขึ้นมาคืบหนึ่ง คือสาวยูว่านี่ประมาณนี้ แล้วเฮาก็ตัดออก แล้วเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาตรงนี้อีก หม่องหน่อใหญ่เขานี่ค่ะ คือจั่งสาวยูถือนี่ค่ะ รอบที่แล้วสาวยูให้บ่าวต้อมตัดให้เนี่ยค่ะ ที่บ่าวต้อมตัดออก เขาก็จะแตกออกแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยค่ะ เขาก็จะแตกออกมาหลายหน่อเลย มันก็จั่งบ่สูงแฮง นี่คือจั่งต้นนี่ ถ้าเฮาถิ่มไว้โดนๆอีกเนี่ย เขาก็จะเหี่ยวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จะสูงจะใหญ่ขึ้นเนาะค่ะ มันก็จะเบิ่งบ่งาม ถ้าเฮาตัดออกก็จะเป็นแบบนี้ เขาก็จะแตกขึ้นแบบนี้ค่ะ ถ้าเฮาตัดจำแฮง เขาก็จะบ่มีตา บ่มีหน่อ ได้แตกทั้งข้างขึ้นอีกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวซุมนี่ ทั้งนี้พวกใบมันสาวยูก็จะเก็บออกแน่เนาะค่ะ เพื่อบ่ให้เขาถมหน่อ ตอเขา สาวยูก็จะกวาดทำความสะอาดเศษใบเพิ่นออกนะคะ จะได้บ่ถมเหง้าเพิ่น เดี๋ยวสาวยูจะเอาเหง้าซุมที่บ่าวต้อมเพิ่นตัดออกนี่ค่ะ ที่เขาสามารถแตกแหนงได้เนาะค่ะ ก็มีหลายเติบอยู่ เดี๋ยวสาวยูจะเอาไปปลูกนำขอบ ที่บ่าวต้อมเพิ่นขุดขึ้นป้านคันนะคะ ที่มันยังบ่ทันได้มีหน่อ ก็สาวยูก็จะเอาไปปลูกอีก เสียดายเนาะค่ะ ปลูกไว้ถ้ากินอีก นี่สามารถแตกได้อีกเด้อค่ะ คือจั่งหน่อนี่ค่ะพี่น้อง เขาติดง่ายแฮงเด้อค่ะ ผักหนาม ขอให้มีน้ำขังให้เขา แล้วสาวยูก็จะไปปลูกเสียบเสียบเสียบลงในดินเลย แล้วเขาก็จะแตกออกอีกด้านข้าง เขาก็จะมีหน่อเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ ทั้งข้าง แตกหน่อออกมาอีกง่ายแฮงค่ะนี่ อันนี้ก็คือเหง้าที่บ่าวต้อมได้ตัดออก สาวยูเลือกมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ว่าสาวยูจะเอาไปขยายเพิ่ม จะเลือกเอาเหง้าที่ตัดแล้ว มีหน่อ มีแหนงเขาเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะ แบบนี้เนาะค่ะ เขาติดง่ายเด้อค่ะพี่น้อง แบบนี้ เดี๋ยวก็จะเอาไปเสียบนำร่อง ที่บ่าวต้อมเพิ่นขุดปานคันขึ้นนะคะ มันว่าง สาวยูก็จะเสียบเพิ่ม นี่สาวยูก็จะมาปลูกค่ะ ตัวที่บ่าวต้อมเพิ่นตัดออกก็จะเป็นแบบนี้ ปลูกได้คือกันค่ะ แล้วก็ตัวที่มันมีฮากนี่บ่าวต้อมเพิ่นขุดออกมาให้สาวยูเนาะค่ะ เพิ่นย้อนออกมาค่ะ ก็ปลูกได้คือกันทั้งสองแบบ ติดเหมือนกันค่ะ ง่ายๆค่ะ มาปลูกตรงที่พื้นที่ว่างตรงนี้แหละค่ะ ขยายเพิ่มเนาะค่ะ ก็ปลูกเหมือนเฮาดำนาเลยค่ะพี่น้อง สาวยูเปิดน้ำใส่แล้วเนาะค่ะ ก็เอาดินกลบเพิ่นไว้ บ่ให้เพิ่นลอยขึ้นนะคะ ปลูกไปเลย เอาดินถมถมถมฮากเพิ่นไว้ เดี๋ยวเพิ่นก็จะติดของเพิ่นเอง ขอให้มีน้ำขังให้เพิ่นนะคะ ผักหนามเพิ่นมักน้ำขัง มักน้ำขัง น้ำเลน ก็อย่างที่พี่น้องเห็นข้างหลังก็บ่ได้เป็นไฮ่นาไฮ่ใหญ่เนาะค่ะ เป็นไฮ่นาน้อยๆที่สาวยูจำลองขึ้นมาปลูกพอได้กินเนาะค่ะ ก็จะขยายขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะค่ะ จากที่สาวยูลงคลิปที่แล้ว มีผู้เพิ่นอยากได้เนาะค่ะ เพิ่นเบิ่งคลิปสาวยูแล้วเพิ่นก็อยากได้ท่อนพันธุ์ไปปลูก มันบ่หลายอีหลีค่ะพี่น้อง ถ้ามันหลายแล้วหรือว่าสาวยูพร้อมที่จะแบ่งให้ เดี๋ยวสาวยูแจ้งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ก็อยากให้อยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้สาวยูขยายไว้หลายๆก่อนค่ะ เดี๋ยวถ้าพร้อม เดี๋ยวสาวยูแจ้งอีกเทื่อนึงเด้อค่ะ ขยายไว้เพื่อพี่เพื่อน้องเนาะค่ะ เพื่อมีคนอยากได้ค่ะ แล้วก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปผักหนามเนาะค่ะ สาวยูก็ขอฝากแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ฝากติดตามเบิ่งคลิปให้สาวยูแหน่ <laughs> สาวยูหลังจากลาออกจากงานไปแล้ว มาเฮ็ดเกษตรผสมผสานอยู่บ้านเนี่ย จะเป็นจั่งใด เฮาจะไปรอดบ่ แนวใด หรือว่าคลิปหน้าสาวยูสิมีอีหยังลงสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ก็ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ย สาวยูลงการเฮ็ดบล็อกปลูกผักเนาะค่ะ แล้วก็คลิปต่อไปเนี่ย สาวยูจะลงเรื่องการหมักดิน หรือว่าเรื่องการปลูกผัก ก็ฝากพี่น้องติดตามแล้วก็เบิ่งคลิปสาวยูแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ขอกำลังใจจากพี่จากน้องแหน่เด้อค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย